เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ Anime Spirit คลิปนี้ครับทุกคนตอนนี้มีในส่วนของอัปเดต Mikuna เข้ามานะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำกัน แล้วก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ของฮาโลวีนด้วยเดี๋ยวพาไปดูว่ามันอะไรยังไง ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกมากๆเลยครับทุกคนในโลกใบแรกนะเราจะพามาดูในส่วนของตรงนี้ dungeon ของ Sand เราไม่จำเป็นที่ต้องวาร์ปไปที่โลกที่ 2 แล้วเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของมอนอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะเป็นในส่วนของบอส Mikuna นะครับผมมิคุผสมกับ sukuna รวมกันก็กลายเป็น Mikuna นะทุกคนอันนี้จะสามารถที่จะทำหมัดได้ แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับทุกคนอีเวนต์ฮาโลวีนนี่เราสามารถที่จะมาแลกไอเทมได้อยู่นะตรงนี้นะกับเจ้า NPC ตัวนี้โดยมันจะใช้ในส่วนของ Halloween Token Halloween Token หาได้ไงทุกคนเห็นทางด้านซ้ายล่างไหมที่เป็นรูปฟักทองนั่นแหละนั่นคือในส่วนของ Halloween Token นะครับผมสามารถหาได้จากการตีมอนที่อยู่บนเกาะนี้ทุกตัวเลยนะครับผมรวมถึงเจ้า Mikuna ก็ตีได้เหมือนกันหรือใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แบบตีไม่ค่อยแรงก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับผมมันจะสามารถที่จะแลกไอเทมได้ตามนี้เลยนะทุกคนจะเป็นในส่วนของ Ripper Groove Golf อะไรก็ตามเนี่ยที่มันแปลว่าถุงมือนะครับผมสามารถแลกได้ แล้วเราเอาเจ้าถุงมืออะไรตรงเนี้ยมา craft ได้นะทุกคนจะได้มาเป็นในส่วนของ Accessory ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะบวก status อยู่นะครับผมจะใช้ในส่วนของ Ultimate Shadow อะไรสักอย่างนะไอ้เจ้าตัวนี้จะได้มาจากการ craft ณตรงนี้โดยเราจะต้องลง dungeon ของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนี่ยทุกคน Shadow Inventory นะครับผม Solo Dungeon น่าจะเป็นเจจูไม่ก็เจ้าเขี้ยวมั่งที่ต้องไปลงเพื่อหับ drop มันมา จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมใครที่รู้ก็เม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Pumpkin Reaper นี่ครับผมเจ้า Pumpkin Reaper ตัวนี้นะทุกคนจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงของเราเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงPumpkin Reaper ให้ดูนะ เจ้า Pumpkin Reaper นี่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่บวก status ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่มากๆ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือยังไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงจริงๆเนี่ยผมจะแนะนำให้รีบสะสมเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ดูแบบ โมเดลกระจอกกระจอกหน่อยนะทุกคนแต่บวก status ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ต้องเอาเลเวลไปเพิ่มไม่ถึง 500 แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Dragon Ball ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเจ้า Halloween Case ไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นกล่องนะ เจ้ากล่องตัวนี้จะค่อนข้างที่จะสำคัญแบบมากๆครับอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ากล่องมัน drop อะไร ก็ให้ทุกคนไปที่ Discord ของผมเลยนะครับผมลิงก์จะอยู่ที่ใต้ description นะ Discord ของผมมันจะมีบอกในส่วนของอัปเดตอยู่นะทุกคนตรงนี้นี่ประกาศอัปเดตกล่องเนี่ย เมื่อเราเปิดเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เพชร50,000ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Halloween Token 2,000 แล้วก็ EXP สัตว์เลี้ยงอีก 150,000 ได้เป็น Mikuna Energy นะครับผมใช้สำหรับการทำ Mikuna แล้วก็ทำ Awakening Sand Shadow นะครับผมอันนี้จะเป็นเงานะทุกคน แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Sand Soul ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ AFK ไว้สักประมาณวันหนึ่งก็สามารถที่จะ ได้ของแล้วนะ นี่ได้ในส่วนของ Sand Soul ด้วยนะครับผมSand Soul นี่ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับผลนี้ที่ผมไม่ได้ทำเป็นคลิปเพราะว่า ผมไม่ได้ชอบในส่วนของ ตัวมันเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ทำนะอ่ะตอนนี้ผมก็เมาส์ Dragon Ball ครบหมดเป็นที่เรียบร้อยและ Dragon Ball นี่จะสามารถที่จะขอพรกับเทพเจ้ามังกรได้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะขออะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปขอพรกับเทพเจ้ามังกรกันนะ เราต้องไปที่เวสซิตี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะขอพรตรงข้างหน้าตรงนี้ไหม นึกว่าขอตั้งหลัง นี่ทุกคนขอพรตรงนี้นะครับผมมีอยู่ 14 ลูกเรามาดูกันว่า เราจะขออะไรดี เราจะขอ luck หรือว่า super rare item ลองขอเป็น super rare item นะทุกคนฮึบ เราได้มาเป็น อุ๊ย เราได้มาเป็นที่ขี่นี่ครับผม ลาบูน นี่ได้มาเป็นลาบูน โอ้ยไหน ไหนอะลาบูน ไม่เห็นขี่ได้เลย เฮ้ยขี้โม่โอ้ยเทพเจ้ามังกรแม่งโมทุกคนขี่ไม่ได้ครับ น่าจะ bug หรือว่าอะไรสักอย่างนะอ้อแล้วก็ลืมไปเลยว่าอีเวนต์ของเจ้าแซนเนี่ยมันสามารถที่จะ craft ในส่วนของที่ขี่ได้ด้วยนี่ทุกคนโดยมันจะใช้ในส่วนของ Sand Energy อันนึงแล้วก็ Evil Core อันนึงแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Glitter Buster Score 5 อันนะครับผมเราสามารถที่จะ craft ที่ขี่ของแซนได้นะ แล้วก็ขออีกรอบหนึ่ง ขอเป็นอะไรดี ขอเป็น ลัก เราได้มาเป็น 1 ชั่วโมงคูณเซิร์ฟครับผมดราก้อนบอล เอามาทำไมก็ไม่รู้ 1 ชั่วโมงคูณเซิร์ฟเวอร์เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของ Mikuna ดีกว่าวะทุกคน ในส่วนของการทำ Mikuna นะ เราต้องมาเริ่มทำจากเจ้า NPC ตรงนี้ก่อน โอ้โหทำไมเซิร์ฟมันค่อนข้างที่จะ lag เหลือเกินกดอะไรก็ไม่ติด เจ้า Mikuna นะครับ มันจะใช้ในส่วนของ gem 500,000 แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Mikuna Energy ที่เราบอกไปว่าได้จากการเปิดกล่องฮาโลวีนก็กดมาครับ ตอนนี้ Mikuna ก็อยู่ในตัวของเราเป็นที่เรียบร้อย สามารถที่จะกดใส่ได้เลยนะทุกคน มันจะมาในส่วนของหมัด นี่ โอ้โห ไหนๆลองใช้ท่าตัว E ดูนะ โอ้ย <coughs> โอ้ย โอ้โห เสียงแม่งเข้าคอเลยว่ะทุกคน เป็นท่าตัดโลกนะครับผม รวมกับเสียงดนตรีของ Miku นะ แล้วก็มา awaken กับเจ้าตรงนี้ได้นะ โดยมันจะใช้ในส่วนของ Mikuna Note Shard ที่ได้มาจากการเจ้าได้ตีจากการถุยที่ได้มาจากการตีเจ้า Mikuna ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Mikuna Energy ที่ได้จากการเปิดกล่องแล้วก็ปึ๊บ แค่นี้แล้วก็ Awakening เจ้า Mikuna เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน กดตัว V โอ้ย เอฟเฟกต์โคตรเท่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill เจ้า Mikuna กัน เราดูจากตรงเกาะนี้เลยเนาะ ซึ่งเราจะไม่ดูในส่วนของ skill damage นะทุกคน เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่เราใส่อยู่เนี่ยมันแค่เลเวล100 เท่านั้นนะครับผม เลเวล100 มันบวก stat ไม่เยอะเท่าไหร่ มันบวกอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ประมาณ 2,000 เองมั้ง เพราะว่าปกติสัตว์เลี้ยงเลเวล500 ที่ผมใส่ไอ้เจ้าฮอกใช่ไหม มันจะมี stat เพิ่มมาเป็น 24,000 หรือว่า 22,000 นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ตัว E โอ้ย ตัดโลกแบบมิคุมิคุอุ้ยแต่มันแรงมากเลยนะ เพราะว่าตัดไปเมื่อกี้ อู้ทุกคนวงกว้างมากครับ ดูนะ ผมตัดจากตรงนี้ใช่ไหม NPC ตัวข้างหลังตาย เอ้า เมื่อกี้มันไกลไป อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ย กูดาวก็ค่อนข้างที่จะไวอยู่เนี่ย ไอตัวข้างหลังตาย นี่ครับผมค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรนะสำหรับ Mikuna ของเราตัว Z ตัดโลกไอ้น้องตัว X โอ้ยคำราม โอ้ย ตัดโลกแล้ว ตัดโลกเสียงดนตรี โอ้โห อะไรที่เราไม่เคยเห็นในส่วนของอนิเมะหรือว่ามังงะนะครับทุกคน แบบเนี้ยเห็นหมด มันคิดได้ไงเอามิคุมารวมกับ sukuna เนี่ย <laughs> แล้วก็ตัว C ไหนอะเพลงมิคุ โอ้ย นี่มันฟูกา แต่เป็นเสียงดนตรี โอ้ย ฟูกาครับ โอ้โห วงแต่ละ skill แม่งกว้างสัสๆเลยนะ แล้วก็ตัว T ครับทุกคน โอ้ยตัด มันเรียกอะไรวะกลางอาณาเขตพรมแดนไรมาสมิคุ <laughs> เฮ้ยมันโหดจังเลยอ่ะ โอ้โหแต่เสียอย่างเดียวครับผมไม่ได้เล่นสายหมัดถ้าผมเล่นสายหมัดนี่ผมจะทำในส่วนของมิคุเป็นพลังหลักแล้วเนี่ยครับผมอ่ะก็ในประมาณนี้ทุกคนอัปเดตนี้ค่อนข้างที่จะทำง่ายแบบมากๆเลยนะไม่เหมือนของอัปเดต Sand เนี่ยอัปเดต Sand นี่มันเหี้ยมากเพราะว่ามันมีในส่วนของซูเปอร์บอลแล้วเจ้า Soul Sand เนี่ยมัน drop ถึง 3% drop ค่อนข้างที่จะยากแต่อีเวนต์เนี้ยแค่เราฟาร์มไปเรื่อยๆครับสะสมในส่วนของHalloween token แล้วเอาไปแลกกล่องอะ่ะแม่งมีโอกาสได้ในส่วนของ Sand Soul อ่ะง่ายมากเลยนี่ครับผมมีโอกาสได้ง่ายมากอ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนครับทุกคนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย